สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้
ครับผม
คุณเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับผม
โอเค คุณเอก ครั้งแรกเลยกับการเล่าเรื่องถูกไหม
แฮ่ครั้งแรกกับการเล่าสดแบบ YouTube ครับ
อันนี้เดินเดินอยู่ป่ะฮะ เสียงเหมือนจะเดินอยู่
ก็ตื่นเต้นฮะเดี๋ยวนั่งก็ได้
โอเค อย่าไปเดิน
ผมเป็นออทิสติกด้วยไงก็เลยตื่นเต้น
โอ้ใจเย็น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 นะครับ ผมเนี่ยได้คุยกับน้องนะครับ น้องก็บอกกับผมนะว่าน้องเองเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็นออทิสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นแบบคุณแบงค์เลสเตอร์อะครับ
อ๋อ
พูดได้พูดคุณรู้เรื่องเหมือนกัน
เออ เนี่ยสาเหตุที่ผม
แต่บางอย่างจะไม่มี common sense
สาเหตุที่ผมอยากให้เล่าเพราะว่านะครับ ในเมื่อน้องนะ เนี่ยก็อยากให้มาเล่า เออ อยากถามความรู้สึกอยากคุยอะนะครับ อยากให้น้องได้คุย เพราะว่าคนที่เป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ค่อยชอบคุยกับใคร ผมก็เลยบอกว่า เอ้ย พอคุยกับน้อง พอน้องบอกว่าน้องเป็นแบบนี้ ผมอยากให้มาคุย อยากให้มาเล่าเรื่องนะครับ แต่สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันมาพร้อมกับเซนส์สัมผัส มากับสิ่งต่างๆที่มันติดตัวของเอกมาถูกปะ
มาจากคุณแม่ครับเพราะแม่ผมเป็นพราหมณ์อ่ะแบบที่ภาษาชาวบ้านเรียกหมอธรรมอ่ะคุณแม่จะเป็นนักบวชชุดขาวคอยช่วยงานวัดนะครับ
อ๋อ โอ้โห ก็เลย
ก็เลยได้แม่มาเพราะว่าจริงๆตอนตอนเด็กๆเนี่ยผมกลัวผีมากเลยนะ
อืม
กลัวมากแต่คือหนีไม่พ้นน่ะลุงมัคคทายกเงี้ยป้าเหรัญยิกหรือหลวงพ่อเองก็ยังบอกว่าหลวงพ่อได้เป็นอาจารย์ของแม่ผมนะครับจะบอกว่าเอกเธอได้มาจากแม่เธอ
อืม อื
ก็จะก็บอกว่าภูมิใจเถอะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันจะดีได้ไงอ่ะเราเรากลัว
ม อืม
คือแบบสมัยเราเป็นเด็กเราก็กลัวเพราะแบบสัมภเวสีบางทีเขาตายไงเขาก็มาแบบนั้นนะพี่
โอ้ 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 โอ้
อย่างแบบที่เราอย่างหลอนๆคือแบบว่ามา มากลับจากโรงเรียนน่ะมาหาหลวงพ่อเพราะว่าแต่สมัยก่อนโรงเรียนอยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อเนี่ยเจอลุงคนหนึ่งอ่ะหันหลังอยู่แล้วก็สวัสดีครับเขาหันกลับมานี่คือหน้าเขาเนี่ยคือเราเห็นกล้ามเนื้อเขาข้างในแดงๆแล้วก็ตาเขาก็ห้อยแล้วก็กรี๊ดเลยอ่ะ
อืม อื้อฮือ โอ
นั่นคือตัวอย่าง
้
sample ที่เจอ
เออ เออ เอก เดี๋ยวพี่ถามหน่อย เอกอยู่ที่ใกล้ๆบริเวณวัดอะไร เพราะว่าสิ่งที่ต้องถามเพราะว่าเดี๋ยวเอกจะเล่าเรื่องนี้ มันจะเกี่ยวกับ
วัดราชผาครับหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ที่นั่น
เอ่อ วัดอะไรนะ
สมัยพี่น่าจะเรียกน่าจะเรียกวัดส้มเกลี้ยงอะครับ
อ่าวัดส้มเกี้ยงอ่าถ้าใช้คำนี้อาจจะ
เขตดุสิต
อ่ารู้กันตรงนั้นนะครับวัดส้มเกลี้ยงอ่าตรงนั้นนะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเป็นลูกศิษย์พระมาโดยปริยายถูกป่ะ
เป็นตามแม่ครับโดยมรดกอะครับ <chuckles> เพราะตอนนี้ผมก็ต้องช่วยหลวงช่วยหลวงพ่อกับแม่ทำงานเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่ก็เจ็ดสิบแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ก็โดยปริยายอะพี่ <chuckles> หนีไม่พ้น
เดี๋ยวพี่ถามหน่อยเอ่อคุณแม่มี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 เอกคนเดียวป่ะ
เกือบจะได้น้องสาวครับแต่น้องบุญน้อยกว่าก็เลยแท้ง
อ๋อก็เลยอยู่กันสองคนแม่ลูก
เดิมมีคุณพ่อแต่คุณพ่อท่านดื่มเหล้าหนักไปหน่อยท่านก็เลยไปสวรรค์เรียบร้อยแล้ว
อืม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 อ้าวโอเคน้องเอกคุยกันเบื้องต้นดูจากการพูดการจาแล้วอ่ะหายตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ
แอบค่อยๆไปนะเอกนะไม่ต้องรีบนะเอกเป็นคนพูดเร็วเข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนี้นะน้องเอกชื่อเรื่องว่าของฝากจากอินเดียอ่ะเรื่องราวเป็นไงเรื่องนี้
จะพยายาม ครับ ครับผม ก็คือหลวงพ่อเนี่ยพอเอกใกล้จะเรียนจบเนี่ยหลวงพ่อท่านได้ตำแหน่งมากขึ้นเพราะว่าท่านเป็นพระทำงานนะฮะแล้วก็คือใครๆก็ไว้ใจท่านท่านก็เลยได้เป็นพระธรรมทูต
อืม
นี่หน้าที่พระธรรมทูตนี่คือนอกจากเผยแผ่ศาสนาที่เมืองนอกก็เนี่ยต้องไปดูด้วยว่าที่เมืองนอกเนี่ยวัดไทยในเมืองนอกเนี่ยเรียบร้อยดีไหมแล้วก็ควรจะเอาอะไรมาพัฒนาในเมืองไทยบ้างทีนี้หลวงพ่อท่านก็เห็นว่าตอนนั้นมันเกิดเหตุพระพุทธบาบิยันแล้วพี่คงทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคงไม่พูดซ้ำเดี๋ยวคนจะสะเทือนใจกัน
อืม อืม
ทราบใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าไม่เป็นไรข้ามไป
ก็ หลวงพ่อก็เลยจะไปที่อินเดียเพื่อจะไปเอาเนี่ยเอารากศาสนาเนี่ยท่านพูดใช้คำว่ารากเหง้าศาสนาเนี่ยกลับมา
อืม
ท่านก็มองด้วยท่านบอกว่าเนี่ยคนไทยหลายๆคนเนี่ยจะอยากจะไปจาริกที่อินเดียแต่ไม่มีเงินไปหรือบางทีก็ไม่กล้าไปเพราะว่าอินเดียมันก็ค่อนข้างจะเถื่อนเนี่ยกองทัพขอทานอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยก็เลยท่านก็เลยว่ามีมีดำริว่าท่านจะเอาสังเวชทั้งสี่แห่งเนี่ยจำลองไว้ที่ประเทศไทยในแห่งเดียว
อืม อืม
แต่จะแบบจำลองว่าท่านเป็นพระที่ทำงานท่านแบบว่าจริงๆดูแค่รูปถ่ายมันก็ทำได้แต่คือท่านอยากจะเห็นของจริงมากกว่า
อืม
ท่านก็เลยไปท่านก็เลยไปแล้วท่านก็บอกว่าตอนนั้นคือสภาพครอบครัวก็ไม่ค่อยดีตอนคุณพ่อก็ไม่อยู่แล้วหลวงพ่อเลยบอกเออเอกมากับแม่กับหลวงพ่อดีกว่านะอย่าอยู่เลยเพราะว่าอยู่เนี่ยก็คือว่าคืออยู่กับคุณป้าเนี่ยแล้วลุงเขยเนี่ยเอกเล่าให้พี่เนี่ยฟังแล้วลุงเขยไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม อืม
แล้วพอแกไม่เชื่อเนี่ยแกก็เลยตั้งศาลพระไม่ตั้งศาลพระภูมิอ่ะแกไม่ตั้งเลยทีนี้พอไม่ตั้งศาลพระภูมิเกิดอะไรขึ้นนะพอมีอะไรเข้ามาเอกเห็นเอกก็เอกก็กรี๊ดไงเอกก็ตกใจไง
อืม อืม
แกก็จะแบบว่าหาว่าไอ้นี่โรคจิตไอ้นี่อะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะแกไม่เชื่อแกไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
หลวงพ่อก็เลยเอาไปที่อินเดียด้วย
อืม
แล้วหลวงพ่อก็บอกไม่ต้องกลัวนะนอนกุฏิหลวงพ่อนะนอนกับหลวงพ่อนะไม่เป็นไร
หมายถึงเอกไปคนเดียวกับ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 พระอาจารย์
ไปกับหลวงพ่อกับคณะศิษย์คณะธรรมทูตไปไปไปหลายคนเลยครับ
แต่คุณแม่ไม่ได้ไป
คุณแม่ไปด้วยครับแล้วก็มีอาจารย์สินแสไปด้วยอาจารย์สินแสที่เป็นอาจารย์ของเอกในปัจจุบันเนี้ยไปด้วย
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่า
ไปกันหลายคนเป็นคณะธรรมทูตจะไม่ไปคนเดียวครับคณะธรรมทูตอย่างน้อยก็ต้องสิบบวกอะครับ
อืม ๆ
ก็ไปกันไปจาริกแสวงบุญไปลงที่คยาก่อนไปที่พุทธคยาก่อนแล้วก็จะลงไปที่สถานปรินิพพานเสร็จแล้วถึงจะขึ้นเหนือไปสถานที่ประสูติก็เรียบร้อยดีตลอดไม่โดนผีหลอกนะ
อืม ครับ
ทริปแรกนี่คือไม่มีใครโดนผีหลอกเลยเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าท่านจะแผ่พระบารมีมาช่วยอะไรสักอย่างเนี่ยคือปกติเขาจะรู้กันที่อินเดียเนี่ยโรงแรมผีเฮี้ยนมากแต่ว่าคณะเราคณะไม่มีใครโดนผีหลอกเลย
อืม
เราก็เราก็ชะล่าใจแล้วเออคงไม่มีอะไรมั้งพอแบบไปถึงเนปาลก็ยังไม่เจออะไรทีนี้พอจะกลับเนี่ยก็กลับมาขึ้นสนามบินที่คยาเนี่ย
อืม
ก็แต่ละต่างคนต่างก็เตรียมสัมภาระกลับใช่ไหมพี่เนตรนึกออกไหมต้องลากกระเป๋ากันน่ะเอกก็จะไปจากอินเดียละไม่รู้จะได้มาอีกหรือเปล่าแล้วก็แล้วก็นิสัยเด็กตอนนั้นเอกประมาณสักยี่สิบกว่าๆมันก็จะแบบว่ายังไงดีมันก็จะอะไรอ่ะแล้วก็เออ
ครับ อืม
หันกลับมาดูพุทธคยาสักครั้งนึงดีกว่าแบบไม่รู้จะได้กลับมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
นึกออกไหมฮะ
นึกออกครับ
พอหันไปดูพุทธคยาอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วพอหันกลับมาอีกทีจะเข้าสนามบินเนี่ยเจอพระรูปหนึ่ง
อืม
เป็นพระแบบเห็นเป็นพระเลยนะแต่ว่าจีวรท่านจะเก่าๆสักหน่อยหนึ่งจีวรสีน้ำตาลแก่ๆแล้วก็คือที่เด่นที่เห็นแบบเห็นแล้วชะงักเลยคือพระรูปนี้ท่านมีรอยบากที่ศีรษะขนาดใหญ่มากอ่ะพี่เน่นึกออกไหมแบบเหมือนคนที่ถูกเอาเอาดาบหรือเอาขวานฟันมาแล้วไม่ตายอ่ะ
อืม อ๋อ เออ ๆ ๆ
อืมเอกก็แบบมีอะไรครับหลวงพี่จริงๆควรจะเรียกว่าหลวงพ่อมากกว่าแต่คือแบบว่าเรา <chuckles> เราตกใจด้วยแล้วเราเราเราคุ้นหลวงพ่อเราคนเดียวไงพระองค์อื่นก็เรียกหลวงพี่บ้างหลวงน้าบ้างอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าโยมจะกลับไปที่ประเทศไทยใช่ไหม
อืม อืม
บอกครับจะกลับแล้วครับบอกอ่ะอาตมาฝากของกลับไปด้วยได้หรือไม่
อืม
เราก็อะไรอะหลวงพี่ท่านก็ล้วงเข้าไปในย่ามท่านนะย่ามเก่าๆอะก็เป็นพระพุทธรูปหินแกะองค์หนึ่งออกมา
พระพุทธรูปหินแกะ ลักษณะเป็นไงเอก?
ใช่ครับ เหมือนพระพุทธรูปหินหินแกะเก่าๆอะครับแบบเป็นพระสีส้มแก่ๆเลยอะ
เออ อ๋อ ๆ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 
แล้วก็ท่านก็บอกว่าฝากกลับไปเมืองไทยได้ไหมเราก็บอกว่าหลวงพี่ครับไม่อยากใช่ไม่อยากจะปฏิเสธหรอกนะแต่ว่าคือกลัวจะโดนศุลกากรตรวจเอานะครับไม่รู้ว่าถูกกฎหมายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พูดไปตามนั้นนะเพราะว่าบางทีสมัยนั้นมันก็มีลักลอบเอาวารุณวัตถุเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมพี่เนตร
เออ อ๋อเออ
สมัยประมาณปีสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าอ่ะ
ๆ ครับ
นึกออกไหมฮะ
นึกออกครับ
ช่วงหลังในวันๆนิดนึงอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ครับ ๆ
ก็เลยก็ปฏิเสธท่านไปท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกโยมขอแค่โยมเอาพระองค์เนี้ยใส่ไว้ในใส่ไว้ในเสื้อหนาวโยมไม่เอาใส่ที่อื่นนะ
อืม
จะไม่เป็นอะไร
เออ
เราก็เป็นเด็กแล้วก็พระสั่งเราก็เออครับผมได้ครับนึกในใจถ้าเกิดโดนผมก็ไม่รับผิดชอบนะหลวงหลวงพี่เพราะว่าถ้าโดนก็อย่างมากคงจะยึดไปไม่อะไรตอนเราคิดแบบเด็กๆไง
อืม
ก็เอาใส่กระเป๋าของเสื้อโอเวอร์โค้ทจริงๆเพราะอินเดียมันหนาวมันหนาวต้องใส่เสื้อหลายชั้น
ๆครับ อืม
ก็ใส่เข้ามาก็ผ่านผ่านเข้ามาได้ไม่ไม่เป็นไรนะครับขึ้นเครื่องได้ปกติแล้วไม่มีอะไรเลย
เออ ๆ
แต่พอลัดฟ้ามาถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ย พอเขาให้รัดเข็มขัดปุ๊บเต็มจะร่อนลงเนี่ยมันเกิดเหตุผิดปกติเหตุแรกคือ อยู่ดีผมก็ปวดหัว
อืม
ผมไม่เคยเป็นไมเกรนมาก่อนแต่ผมปวดสองข้างแล้วปวดมากจนปวดแบบ ผมต้องอ้าปากหยีตาแล้ว มันร้องไม่ออกคือเลยรู้ว่าวันนั้นเลยรู้เลยว่าที่เขาบอกว่าเจ็บจนร้องไม่ออกคืออย่างเงี้ยคือมันมันเจ็บมากแต่ทำได้แค่อ้าปากหลับตา ปกกลมหัวตัวเองจนสุดท้ายอาจารย์สินแสที่นั่งข้างๆเนี่ยใช่ครับใช่ครับปวดมากเลยปวดจนร้องไม่ออกเลยแต่แต่อ้าปากเดียว
มันเหมือนมันจี๊ดจี๊ด จี๊ดอย่างเงี้ยเหรอ?
น้ำตาไหลอ่ะจนอาจารย์สินแสที่นั่งข้างท่านแบบผิดสังเกตท่านก็ตบหลังป๊อก
อืม
แล้วก็สะดุ้งแล้วมันก็มันก็มันก็หายแล้วเสร็จแล้วบอกอาเอก หรือเอาอะไรกลับมาจากอินเดียหรือเปล่า
เออ
สินแสจริงจะหน้านิ่งๆเสียงก็จะห้วนๆอย่างเงี้ยแบบเนี่ยท่านก็บอกเงี้ยแต่คือตอนนั้นคือ คือพอพอหายเจ็บเนี่ยพี่เนตรผมลืมไปแล้วผมเจออะไรหลังจากที่ผมมองพุทธคยา ผมลืมไปแล้วว่าก่อนขึ้นเครื่องผมเจออะไร
อ๋อ
ลืมสนิทเลยอ่ะ
เออ เออ
ก็เลยบอกไม่นะอาจารย์ไม่ได้เอาอะไรกลับมาสักหน่อย อาจารย์สินแสก็บอกว่าแน่นะเราก็บอกไม่ครับไม่ครับอาจารย์แสบอกงั้นก็รีแล้ว แล้วแกก็ไม่ได้สนใจผมอีกเลย
เออ
ผมก็ลงจากเครื่องเนี่ยก็มาตามปกติก็ไม่ก็ไม่ได้โดนโดนตรวจไม่ได้โดนบล็อกอะไร
อืม
ก็กลับมาบ้านโดยที่ลืมไปแล้วว่าในโอเวอร์โค้ดนะมีอะไรอยู่
อืม
ก็นอนตามปกติเพราะว่าเราต้องปรับเวลาไงพี่เนตร
ครับ
พอเช้ามาปุ๊บเรียบร้อยเลย ผมไม่เคยเป็นโรคซึมเศร้านะแต่ผมรู้เลยว่าอาการซึมเศร้าคืออะไรจากเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะ
เออ เออ
อยู่ดินไม่อยากอยู่
เฮ้ย
มันรู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่อ่ะมันแบบอะไรอ่ะเราจะอยู่ทำไมอะไรเงี้ย
เฮ้ย
คือแบบคือใจบอกเลยว่าอยากตายทั้งที่แบบว่าเมื่อวานยังเฮฮาปาร์ตี้อยู่เลยอ่ะ เราก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยแต่ทีนี้เราอยู่กับพระมาเนี่ยเรารู้ไงว่านี่มันไม่ใช่ตัวเรา
อืม
เพราะหลวงพ่อท่านไม่ได้แค่สอน สอนธรรมะท่านสอนสมาธิสอนอะไรต่างๆเพราะว่าท่านต้องการจะให้เอกเป็นแบบแม่แม่ของเอกเพื่อมาเป็นตัวแทนแม่อีกทีนึงไง
เออ ๆ
เราก็จะมีสติเลยเฮ้ยนี่ไม่ใช่ตัวเรา เราก็เลยลองนั่งสมาธิที่หลวงพ่อสอนว่าถ้าเกิดมันมีอะไรมาเข้าแทรกเนี่ยนะถ้าเรารู้ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเราต้องนั่งสมาธิเจริญสตินะขับเข้าออกไป
อืม
ก็ทำตามที่หลวงพ่อพูดแต่มันไม่ได้ผล
ครับ
จนแบบคือเรารู้แล้วเราแพ้แน่แบบแบบ แล้วก็เราลงไปหาแม่บอกแม่แม่แม่ช่วยเอกด้วยเอกเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีเอกอยากตายแต่มันไม่ใช่เอกไม่ได้อยากตายแต่คือใจเอกมันคิดว่าเอกอยากตายเอกเอกจะฆ่าตัวตายคือทำไงดีแม่ช่วยด้วย
โอ๊ย เออ
แม่ก็ตกใจแม่ก็พาไปหาหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อตรวจเนี่ยก็คือไม่เจออะไรเหมือนกันหลวงพ่อก็ เลยถามมาคำหนึ่งว่าหลวงพ่อบอกว่าเหมือนอาจารย์สินแสคือบอกว่าเอก เอาอะไรกลับมาจากอินเดียหรือเปล่าลูก
เออ
แต่เราจำไม่ได้แล้วก็บอกว่าไม่นะหลวงพ่อไม่นะ หลวงพ่อก็แบบว่าเอองั้นเดี๋ยว เราจะพยายามหาวิธีแล้วกันตอนนี้ก็คือว่า ให้คนเนี่ยให้ป้าเนี่ยดูแลเอกเอาไว้แม่กับหลวงพ่อจะลองหาวิธีดูว่าทำอะไรได้บ้างแต่จนแล้วจนรอดก็คือหาอะไรคือหลวงพ่อก็นั่งสมาธิตรวจว่ามีอะไรมาจากอินเดียไหมไม่เจอเลย
อืม อืม
ไม่เจอเลยแล้วเอกก็แบบสุดท้ายแบบรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดพ้นคืนนี้ไปฉันจะต้องซึบซึบตัวเองแน่ๆเลยใช้คำว่าซึบซึบแล้วกันนะครับที่จะไม่โดน YouTube นั่น
เออ ๆ ๆ ตุยตุย กำลังจะตุย
อืมนั่นแหละก็เลยแบบว่าบอกแม่แม่เอกน่าจะไม่ไหวแล้ว
อืม
เอกขอไปลาอาจารย์พระเอกองค์หนึ่งได้ไหมคือว่าเอกเนี่ยเอกไปเอกเรียนเรียนเรียนวิชาเกี่ยวกับวรรณคดีเนี่ยเอกจะนับถือพระรูปหนึ่งที่เป็นท่านเป็นกวีอยู่ที่วัดโพก็คือท่านสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมราชชิโนรสเนี่ยท่านท่านเสียไปก่อนที่เอกจะเกิดแต่ว่าเอกนับถือท่านเป็นอาจารย์ท่านท่านแต่ง
ครับ อืมๆ
วรรณคดีเก่งมากเลย
ครับ ๆ
แม่ก็ตามใจแม่ก็น้ำตาไหลก็พาขึ้นรถไปวัดโพแล้วมันก็เกิดเหตุปาฏิหาริย์คือพอเข้าวัดโพปุ๊บเนี่ยเอกหายเลยบอกแม่แม่เอกหาย
คืออาการที่เราอยากจะทำร้ายตัวเองมันหายไป
แม่เลยบอก ใช่ใช่ ใช่แม่เลยบอกว่าแสดงว่าในวัดโพเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างที่แข็งแกร่งกว่าที่แบบว่าจัดการให้ได้ก็เลยบอกเอกอยู่ในนี้นะอย่าไปไหนนะแม่จะกลับไปหาหลวงพ่ออีกทีนึง
อืม
แม่ก็ให้โทรศัพท์มือถือรุ่นโบราณนะไว้โทรศัพท์แบบแบบดัมโฟนน่ะแต่มันก็ใช้โทรได้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแม่ก็กลับไปหาหลวงพ่อสักพักหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อก็โทรกลับมาว่าเอกเรานึกดีๆซิว่าเอกเอาอะไรกลับจากอินเดียหรือเปล่าเพราะหลวงพ่อหาอะไรไม่เจอปกติหลวงพ่อต้องต้องหาเจอนี่หลวงพ่อนั่งยังไม่เห็นเราก็นึกออกแล้วคราวนี้พออยู่ในวัดพอเรานึกออก
อืม เออ ๆ เออ เออ
หลวงพ่อครับตอนก่อนขึ้นเครื่องเอกเจอพระรูปหนึ่งท่านให้พระหินมา
อืม
หลวงพ่อก็เลยถามพระหินน่ะอยู่ไหนเอกขนลุกนะพี่เนตรอยู่ดีขนลุก
ครับ
<laughs> สงสัยพี่เขารับรู้แล้วเอกพูดถึงเขาแต่ไม่เป็นไรหรอกตอนเป็นพันธมิตรกันละก็เลยบอกว่าเอกเนี่ยรับพระหินจากพระที่อินเดียมาหลวงพ่อก็รีบถามเลยปกติถ้าไม่ใช่คนเสียงนั้นท่านตะโกนเลยว่าพระน่ะอยู่ที่ไหนเอกบอกน่าจะอยู่ในตะกร้าผ้าครับเพราะว่าเอกกลับมายังไม่ได้ซักผ้ายังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอยู่ในโอเวอร์โค้ทที่ยัดเอาไว้นั่นแหละหลวงพ่อก็เลยบอกว่างั้นรอแม่กับพ่ออยู่ที่นั่นนะห้ามออกจากวัดโพนะเดี๋ยวจะจัดการให้เราก็วางสายไปแต่ทีเนี้ยพี่เนตรมาอยู่วัดโพนะแล้วตอนเราซึมเศร้าแล้วมันอยากทำอะไรใช่ไหมแต่ตอนนี้เราดีขึ้นเรา
เออ เออๆ อืม
fresh แล้วเนี่ยมันก็ปวดฉี่
อืม ๆ
เอกก็คิดว่าไปห้องน้ำนี่คงไม่เป็นไรมั้งอยู่ในเขตวัดโพนี่นะ
อืม
ก็ไปในห้องน้ำก็ตอนฉี่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนมันเริ่มโพลเพลละพี่เนตรคงรู้เวลาโพลเพลมันคือเวลาอะไร
เออ ๆ
ก็ตอนฉี่ไม่เป็นไรแต่พอมาล้างมือเนี่ยพอเราฉี่เสร็จต้องล้างมือใช่ไหมพี่เนตร
ครับ
แล้วกระจกหน้าห้องน้ำมันจะมีใช่ไหมว่าให้ส่องหน้าตัวเองว่าเราล้างถูกล้างผิดใช่ไหม
ครับ
เอกล้างมือไปรู้สึกเหมือนมีใครมองเอกอยู่แต่ไม่ใช่มองจากข้างหลังนะมองจาก ตรงนั้นอะตรงตรงในกระจกแล้วก็อะไรวะแต่เอ๊ะเอ๊ะความที่แบบว่าเอก common sense ไม่ค่อยมีถ้าคนทั่วไปไงถ้าคนทั่วไปอาจจะแบบว่ารีบออกจากห้องน้ำหรือหรือไม่มองกระจกเนี่ยแต่เอกนี่คือดันเงยหน้ามองกระจกเลย
เออ
ในกระจกเนี่ยเอกเห็นผู้ชายอีกคนนึง
ครับ
ยืนอยู่กับเอก
โอ๊ย
ไม่ได้เละๆนะครับแต่เป็นผู้ชายผิวสีน้ำผึ้งอ่ะผิวแบบ
เออ
แบบแขกขาวนึกออกไหม
เออ ๆ
ตาตาโตแบบแบบแขกอ่ะแล้วก็ใส่ชุดแบบชุดแบบชุดแบบแบบคล้ายๆชุดคล้ายๆชุดบวชนาคแต่มันโบราณกว่ามันมีประดับดิ้นทองประดับอะไรด้วยพี่พอจะนึกภาพออกไหมแบบแบบในหนังแขกโบราณอ่ะ
เออ ๆ อา ค นึกออกๆเหมือนในหนังอินเดีย
เอกก็แบบ <laughs> เอกก็ <laughs> แบบทำอะไรไม่ถูกแล้วเขาก็บอกว่าอย่าส่งเรากลับอินเดียนะได้โปรด
อืม อืม
บอกหลวงพ่อเราก็ <laughs> แล้วเขาก็หายวับไปเอกก็แบบกดโทรศัพท์หาแม่แม่เล่าให้ฟังหลวงพ่อก็อ่ารู้แล้วก็เลยแบบว่าหลวงพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ส่งกลับอินเดียหรอกแต่อย่าทำแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ อืม อืม
แล้วก็แม่ก็มารับเอกกลับหลวงพ่อก็บอกว่าตกลงพระที่เอามาเนี่ยในเมื่อเขาไม่อยากจะกลับอินเดียเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อจะเอาขึ้นไปบนวัดบนภูเขาที่หลวงพ่อจะสร้างวัดอีกแห่งหนึ่งก็ที่จะสร้างสี่สังเวยเนี่ยแหละ
ครับ อืม ๆ
ก็จะเอาขึ้นไปก็เดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยก็จะขึ้นไปที่วัดนั้นเหมือนกัน
อืม
ก็จะไปเยี่ยมเขาด้วยแหละเพราะว่าไหนๆเล่าเรื่องเขาแล้วเนี่ยเนี่ยคนลุก <laughs> ก็
อืม
ก็เลยหลวงพ่อก็บอกว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายหรอกแต่ภาวะเขาว่าที่เขาเป็นอยู่เนี่ยคือเขาเขาเป็นเขาไม่ใช่ผีนะเขาเป็นอะไรที่เหนือกว่านั้นแล้วเขาแบบว่าความรู้สึกเขาความคิดของเขาเนี่ยคือเขามองว่าการมีภพมีชาติคือความทุกข์
อืม
ซึ่งโอเคมันเป็นความคิดที่อาจจะถูกต้องสำหรับเขาแต่สำหรับมนุษย์เนี่ยพอเขามาแทรกมามามาแฝงนานๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มนุษย์เนี่ยซึมเศร้าคือเกิดวิภวตัณหาขึ้น
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าคือแบบว่ามันก็โอเคเขาเป็นวิญญาณที่น่าจะเป็นวิญญาณที่สร้างพระองค์นี้หรือเฝ้าพระองค์นี้หรือทั้งสองอย่างอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยมากับพระไง
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นตอนนี้นะก็ก็เดี๋ยวพระเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อแต่ว่าเอกเนี่ยตอนนั้นน่ะก็คืออย่างที่เล่าพี่เนตรกับท่านผู้ชมฟังเนี่ยว่าเรามีปัญหาคุณลุงเขยเพราะลุงเขยท่านไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม อืม
และเอกเนี่ยดันเห็นบ่อยพอกับคุณแม่แล้วเอกเนี่ยเก็บอาการไม่เป็น
อืม
ก็เลยคุณแม่ก็ได้บ้านหลังใหม่มาคือบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี้ย
อืม
ซึ่งพอเราเข้ามาที่บ้านเนี่ยเข้ามาวันแรกเนี่ยเราขึ้นมาที่ห้องเทอยู่ตอนนี้เทเล่าให้พี่เนตรฟังเนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็นแล้วเราพังงะกันคือว่าตรงพื้นห้องเนี่ยมันมีผ้ายันสีแดงเนี่ย
อื้อฮือ
แปะเป็นรูปกากบาทอยู่ตรงพื้นห้องเลยแบบ
อืม อืม
เต็มพื้นห้องเลยแล้ว คุณแม่ก็มองบอกไหวไหมลูก เราก็แบบว่าเออไม่เป็นไรหรอกแม่ ที่เจอที่อินเดียมาเนี่ยก็ว่าหนักสุดแล้วล่ะ คือ
อืม
คือคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะอะไรเงี้ยก็เราก็ถามว่าเรากลัวไหมเรากลัวแต่เราก็อยากให้แม่เราสบายใจอะพี่
ครับ ครับ
ก็เลยตกลงจะอยู่บ้านหลังนี้ พอตอนกลางคืนก็เรียบร้อยครับคิดว่าโดนอะไรเอ่ย
เออ เจออะไร
โดนอำเลยครับ
เออ
ตื่นมา ขยับไม่ได้มันมีเงาดำๆเนี่ยมันทับอยู่แล้วเราแบบเราดิ้นไม่หลุดอะดิ้นไม่ได้จะส่งเสียงร้องให้แม่ช่วยก็ไม่ได้
อืม
แต่ทีเนี้ยเนี่ยตอนที่เราจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เราไปนึกถึงถึงหน้าที่เราเห็นที่วัดที่กระจกที่วัดโพ
เออ ๆ
เราก็บอกพี่ ช่วยผมด้วย คนนี้เขาทำร้ายผมจริงๆพี่พี่ต้องช่วยผมเพราะถ้าเกิดพี่ไม่ช่วยผมเนี่ย หลวงพ่อเราก็เหมือนกับเราเราไม่รู้ยังไงเราก็บอกหลวงพ่ออาจจะไม่เอาพี่ขึ้นไปบนภูเขาก็ได้นะ
เออ ๆ ๆ
เราได้ยินเสียงเขาเราไม่เห็นนะครับแต่จำเสียงเขาได้ที่นี่ไม่สงบหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ
อื้อฮือ ขนลุก
ที่นี่น่ารำคาญหนอ
โอ้
แล้วก็หายเลย แล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือว่าไม่เจอผีในบ้านหลังนี้อีกเลย
อ๋อ ครับ
ก็ไปเล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อบอกว่า ผีมันสู้เทวดาไม่ได้หรอกเอก
อื
แล้วก็สิ่งที่เขาพูดก็เป็นความจริงนะแต่ว่า
ม
ถ้าใครรับไม่ได้เนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์ก็อาจจะหันหน้าหนีหรือไม่ฟังแต่ถ้าเป็นวิญญาณเนี่ยก็จะเตลิดไปอย่างเงี้ยแหละ
อืม ๆ ๆ
ทุกวันนี้ก็หลวงพ่อก็เอาพี่เขาขึ้นเขาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยววันที่สิบสี่สิบห้าเนี่ยเอกจะขึ้นไปเยี่ยมเขาด้วยเพราะว่า
โอ้
หลวงพ่อจัดงานบุญที่ภูเขา
ที่ไหน ที่ไหน เอกบอกได้ไหม?
นครสวรรค์ท่าตะโกครับ
ท่าตะโก ภูเขาตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาโคกเพ่นครับ
เขาโคกเผ่นนะ
ครับ
โอ้โฮ
ตอนนี้จะมีสังเวสีแข่งครบอย่างที่หลวงพ่อตั้งใจเอาไว้ที่เด่นสุดที่สถานที่ท่องเที่ยวก็คือเจสีพุทธคยาก็คือจำลองพุทธคยามาเลย
อืม อืม โอ้โฮ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ก็แนว
เอกนะ
ครับผม
โอ้โฮ เอกเล่าได้ดีนะ เฮ้ย อันนี้เล่าได้ดีเลยแหละ แม้มัน มันอาจจะเร็วไปสักนิดนะฮะเพื่อนๆ แต่ว่าฟังเข้าใจ เออ โอ้โห นี่คือสิ่งหนึ่งนะ บางทีมัน
แต่แต่แต่ผีที่เจอมีผีแค่ตัวเดียวที่บ้านหลังนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ที่จากอินเดียนะจากอินเดียเนี่ยเขาไม่ใช่ผีนะแต่
เข้าใจ
แต่ก็ <laughs> นั่นแหละ
เออ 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 โอ้โห เนี่ยฮะ คือนักเล่าหน้าใหม่นะครับ บางทีก็ต้องให้กำลังใจด้วยนะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับ เออ น้องเอกเองเนี่ยได้คุยกับผม แล้วน้องเอกก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายเรื่องเลยนะครับ แรกๆคุยกันเนี่ยจับต้นชนปลายไม่ถูกนะ เราก็บอกว่าเอกลองเอาเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆอะเอกมีเรื่องเกี่ยวกับ พี่ๆทหารที่ไปช่วยอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ได้เจอได้เจอมา
ก็ ผจญภัยด้วยกันแล้วครับตอนนี้ก็อย่างถ้าเกิดพี่เนี่ยจะให้เล่าต่อเนี่ยเอกเล่าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับพี่เขาโดยตรงได้อีกเรื่องหนึ่งในคราวหน้าเอกตั้งชื่อให้ว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าพี่ให้ฟังหลังไมค์ว่ามันเป็นยังไง
โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย ได้มีแฟนๆรายการบอกว่า คุณเอกเล่าดีค่ะ เออ เอก
ก็ถ้าใครอยากจะไปดูพุทธคยาที่หลวงพ่อสร้างไว้ก็ไปที่นครสวรรค์ได้นะครับ
อืม อำเภอท่าตะโก
วัดชื่อวัดป่าศรีวัฒนวิสุทธิ์ในพระองค์ครับ เจดีย์ก็คือเจดีย์พุทธคยาแต่ตอนนี้มีมีสถานที่ประสูติแล้วสถานที่ปรินิพพานก็สร้างเรียบร้อยแล้วสร้างครบหมดแล้ว
โอ้ วันที่สิบห้าเอกจะไปใช่ไหม
อยู่ถึงสิบหกเลยครับเพราะว่าสิบหกเอกจะไปเอกจะเลยไปที่เขากะลาด้วยจะไปพิสูจน์เลยสักหน่อยนึงเพราะได้ข่าวที่นั่นมาเยอะเหมือนกัน
อ๋อ เออไปพิสูจน์มนุษย์ต่างดาวใช่ไหม
ก็ครับจะลองพาเพื่อนๆไปเพื่อนเพื่อนที่พี่เนตรรู้อะไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง ถ้าเจออะไรก็อาจจะมาเล่าให้ฟังต่อเหมือนกัน
โอ้ยเอกเอกได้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 เอ้ยขอบคุณมากน้องเอกโอ้โหพี่รู้สึกดีใจนะบางทีแบบ ก่อนหน้านั้นนะคุยกันเนี่ยเอกก็จะคุยอีกเรื่องหนึ่งไปโน่นเรื่องนี้เรายังคิดในใจว่าเอ้ย จะต้องเอาคนเนี้ยมาเล่าให้ได้อะอยากให้เอกมาเล่าอ่ะเออจนวันเนี้ยได้มาเล่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเอกเล่าเรื่องได้ดีไม่ได้มีอะไรเลยครับก็มีความรู้สึกว่า เป็นกำลังใจให้เอกนะเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอเรื่องต่อไปน้องเอก
เอกฝากช่องเอกกับหลวงพ่อได้ไหมครับเพราะทำช่องเล่าเรื่องลึกลับแต่ไม่ไม่ไม่ได้น่ากลัวนะเป็นเรื่องแบบตำนานเลย
เออได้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 ฝากช่องหลวงพ่อ อืม
ก็ชื่อช่องว่ามรดกมีชีวิตดาราร้องไห้นะครับแต่ว่าไห้จะเป็นไม้ไม้ม้วนนะครับเพราะเป็นปริศนาธรรมของหลวงพ่อ
เป็นช่องของหลวงของหลวงพ่อเล่าเรื่อง
ปริศนาธรรม ครับ เอกกับหลวงพ่อแล้วก็คณะศิษย์ทำด้วยกัน
เหมือน อ๋อชื่อชื่ออะไรอีกทีหนึ่ง
มรดกมีชีวิตเว้นวรรคดาราร้องไห้แต่ให้จะเป็นไม้ม้วนครับเพราะว่าเป็นปริศนาธรรมของหลวงพ่อว่าอยากจะให้ดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาให้อะไรแก่ประชาชนบ้าง
อื ม
ก็เลยเป็นคำว่าร้องไห้
อ่าร้องไห้ก็คือให้อ่ะคือการให้เนี่ยไม่ไม่ได้ไปเป็นหรอก
ให้ครับคือให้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 ความรู้แชร์ประสบการณ์อะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ
อ๋อโอ้
ก็ถ้าไปดูจะมีพี่อ้ำอธิชาติอยู่นั้นด้วยหนึ่ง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 
อ๋อเหรอ
อี พี
โอ้โห
จะมีพี่อ้ำอธิชาติแล้วก็จะมีน้องเต้โหนกระแสแล้วก็มีพี่นนุชวาลาที่เป็นผู้กำกับมาฮะ
อืม อืมได้เจอน้องเอกไหมมีน้องเอกในนั้นไหม
แล้วก็จะมี มีมีเอกอยู่ด้วยเหมือนกันแหละครับแต่เอกจะต้องต้องหน่อยๆไม่ต้องสนใจหรอก จะมี
<laughs>
จะมีทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ผ่านสงครามมาแล้วมาเล่าเหมือนกัน
โอ้ดีจังเลย เอาเพื่อนๆอย่าลืมแวะเข้าไปนะครับในช่องนี้นะครับก็จะได้เห็นน้องเอกด้วย
ครับผม แล้วก็มีละครเวทีที่หลวงพ่อทำเทิดพระเกียรติอยู่สองอันด้วยมีละคร
เนาะโอ
พญาพิชัยดาบหักนะครับ
้ เดี๋ยววันหลังได้ไปกราบหลวงพ่อสักหน่อยนะ
เพิ่งจะลงไป เชิญเลยครับตอนนี้ท่านก็แก่มากแต่ว่าท่านยังท่านยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ
เออ อ่า อ่าอ่า
ก็อย่างเรื่องที่ของพี่เนตรนะเอเปิดให้หลวงพ่อฟังอ่ะเรื่องในป่าของอาเดชาน่ะหลวงพ่อบอกว่าเออมันมีผีโป่งนะแต่ว่าไอ้ที่คล้ายๆลิงเนี่ย
อ๋อเหรอ
บางทีมันอาจจะเป็นโป่งดงดำ
เอาเฮ้ย
ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังแล้วว่าโป่งดงดำคืออะไรแต่ไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าพี่เนตรอยากรู้เอกครับพี่เนตรฟังแล้วพี่เนตรไปเล่าต่อก็ได้
โอ้ โอ้ยินดียินดีเดี๋ยววันหลังจะไปนั่งสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสักหน่อย
ได้ฮะ
นะโอเค ขอบคุณมากน้องเอกดูแลรักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันในเรื่องต่อไปเนาะ
ขอบคุณ เดี๋ยวเอกไปเขากะลากลับมาจะเล่าให้พี่ฟังทางแชทว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
<laughs> โอเคโอเคได้เลยได้เลยโอเคขอบคุณมากครับน้องเอก
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ